จอเด้อครับเด้อ
เจ๊น้องเอามุมนั่นบ่เอาคนละมุมบ่
ไปลงปฏิทิน เจน้องไปยืนซื้อซื้ออันพุ่นอันเจน้องกัน <laughs> น้องนิ้วยืนซื้อนั่นแล้วเด้
แม่สิเรียกนั้นนั้นนั้นกระช่างปูคนเนี่ย
เออ อืม
อืม
อ้าวนะครับ มาบ่ได้เสียเที่ยวนะครับ มาเจอกันเมื่อนี้อู้ยสุดยอดเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าน้องๆโอ้สวัสดีได้พ่อกันเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ <chuckles> ค่ะ
เอามาเจอน้องๆมีเลขรับกทมบ่น้องๆแล้วก็เลขฝันบ่
ค่ะ แม่นค่ะเลขฝัน
ฝันพร้อม แม่น มีเส้นมะ
เอาเราฝันบังดูบาดนี่
เอาความฝันก่อนเนาะค่ะ
ครับผม
จ้ะ
มื้อนั้นฝัน ฝันเห็นผู้หญิงผมยาวค่ะ แต่ว่าบ่เห็นหน้าค่ะ เพิ่นย่างมาแต่ทางหลังห้องค่ะ
ครับ
ก็เลยมานั่งเว้ากันอยู่กลางห้องค่ะว่า เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ช้างสี่ตัวค่ะ กับม้าสามตัวค่ะ
สร้างสี่มาสาม
สี่
อืม
ค่ะ แต่ว่าก็
สามสี่มาสาม
อืม
ก็เลยให้เพิ่นว่า เอ้ย
จ้ะ
สิเอาเงินมาแต่ไสไปซื้อให้ มีแต่แนวแพงๆอยากได้ก็เลยว่า
สร้างบ่มันโตแล้วถึกๆอืม
ค่ะเพิ่นก็เลยว่า เอ้า ก็อยากได้เนาะ เพิ่นก็ว่า
ครับ
ก็เว้าเท่านั้นค่ะ
อืม
ก็เลยตื่นขึ้นมาจั่งคิดได้ คือสิเป็นช้างแบบ สงสัยสิเป็นช้างตุ๊กตาหั้นนะค่ะ
โอ
อ่า
้
ที่วางนำศาลนำหยังน่ะค่ะ
ครับ
อ่า
ผู้อยากได้สร้างมันเป็นลักษณะใดล่ะบาด
บ่เห็นหน้าค่ะเห็นแต่ว่า
บ่เห็นหน้า
อั่น
ผู้หญิง
ผมยาวยาวค่ะ
ผู้หญิงผมยาว
เป็นผู้หญิง
อืม
ลักษณะเหมือนผู้หญิงค่ะ
จ้ะ
ผู้หญิงผมยาวอีกแล้วน้องนิ้วกับผู้หญิงผมยาว
เพราะว่า
นอนก็นอนอยู่ห้องนั่นล่ะอืม
<chuckles> เพราะว่าหลังห้องมันสิเป็นต้นไม้ใหญ่ค่ะ
อืม
ต้นสำสาบ่จ้ะ
ครับ
ต้นใหญ่เลยค่ะ
อืม
ก็เลยไปตรงกันกับเลขดวงค่ะ
อืม
เลขดวงนี่เหลือสี่สามหนึ่งสี่กับสองเจ็ดค่ะ
อืม
ที่มันบ่ทันออกเนาะ
เออแม่นแม่น
เลขดวงเพิ่นให้จักจักคู่จักชุดก็หืน
เพิ่นให้มาสี่สี่คู่เนาะค่ะมื้อนั้นก็ฟังผิด
ก็ออก
อืม
ฟังว่าสองเดือน เพิ่นไปหาเพิ่นใหม่เพิ่นละว่าเดือนหนึ่งเนาะค่ะ
เดือน
อืม
ก็คือสองงวด
หนึ่ง เป็น
แต่ว่าออก
สองวัน
สองงวด
ไปแล้วงวดหนึ่ง ก็เลยเหลืองวดนี้ค่ะ อีกงวดหนึ่งค่ะ
อืม มันมีสี่คู่มีตัวใดเนี่ยก็มี
มีเจ็ดแปดค่ะ งวดที่แล้วไปแล้ว
เจ็ดแปดออกไปแล้วตรงๆ
ค่ะ เจ็ด
มันมันเหลือคู่ใดบ้านี่
เหลือสี่สามหนึ่งสี่กับสองเจ็ดค่ะ
อืม
อันนี้เป็นเลข
นี่นะครับ
สี่สามหนึ่งสี่สองเจ็ด
ดวง
นี่
ค่ะ
บัดนี้ก็มาฟันล่าสุดนี้
ฝันเห็นผู้หญิงค่ะ
สร้าง
อืม
เพิ่นอยากได้ช้างสี่ตัว
สร้างสี่มาสาม
ม้าสาม
สร้างสี่มาสาม
เอาก็เข้า
เอา
ค่ะ
สี่สามตัว
สี่สามดิบ้านี่
แต่ว่าก็
แม่น
อ่ามันเหลือมันเหลือคู่นี้อีกบ้านี่
แต่ว่า
อืม
มื้อฝันน่ะ ยามกลางคืนตื่นมาเนาะค่ะมื้อมื้อที่ตื่นมาแล้ว
ครับ
มันไปออกเพื่อนบ้านค่ะ สี่สาม
จ้ะ
ค่ะตรงตรงเลยค่ะ
อืม
เอาน้องน้องน้องนี่คิดว่า
แล้วก็
ถ้าสมมติเลขออกได้นี่น้องน้องสิซื้อสร้างกลับมาไปถวายเพิ่นแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ เพิ่นเพิ่นว่าอยากได้ช้างกับม้าเนาะค่ะ
นั่น เนาะ
สิแม่นช้างตุ๊กตาน่ะค่ะ
อืม แม่นแม่นแม่นอยู่
ค่ะ
อยากเพิ่นคืออยากได้บริวารอยากได้อ่านี่ล่ะ
แม่น จ้ะ
สิซื้อถ้าซื้อมาแล้วน้องๆสิไปไว้ใส่ต้นไม้หลังบ้านน่ะบ่
<chuckles> จั่งว่าค่ะมันเป็นทาง
มันสิไปไว้ใส่
มันเป็นที่เพิ่นก็บ่กล้าไปไว้
เออเนาะ
<laughs> บ่กล้าแล้วอืม
<chuckles> มันสิไปไว้หลังห้องไว้บ่จ้ะ
อืม
เออเอาเอาให้เพิ่นมาอยากได้ไปไว้ใส่ให้เพิ่นมาบอกใหม่เนาะ
ค่ะ
อ่าสรุปตัวเลขน้องๆก็คืออ่าโชว์ตัวเลขเลยจ้า
ค่ะ แต่ แต่ว่าก็มีเลขวิ่งนำเดะค่ะ
เนาะเอา
เออเนี่ยเออเหมือนลืม
เลขวิ่ง
เอาเลขดวงก่อน
ถามลืมถาม
ค่ะ
เออเลขวิ่งก่อนเอาเลขเอาเราเราเรียงเลขวิ่งไปก่อน
เลขวิ่งนี่
เออ
อืม
สิมีศูนย์กับห้าค่ะ เพิ่นให้มางวดนี้ค่ะ
อืม
อ๋อเลขริมเลขวิ่งจากเพื่อนกทมน่ะแม่นบ่
วิ่ง ค่ะ
ที่เพิ่นเคยให้มานั่น
จ้ะศูนย์กับห้า
แม่น ศูนย์กับห้า
เพิ่นวงกลมให้ที่เลขห้าเด้อค่ะงวดนี้
เด่นห้าเนาะ
ค่ะ เด่นห้า คืองวดที่แล้วนี่เพิ่นวงกลมให้ เพิ่นให้มาหกกับเจ็ดเนาะค่ะ เพิ่นให้วงกลมเจ็ดค่ะ
จ้ะ
มันก็มาเจ็ดเนาะค่ะ
ครับ
จ้ะอ่างวดนี้ศูนย์กับห้าเด่นไปที่ห้าวงกลมเลขห้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ เด่นห้า ค่ะ
อ่าสรุปตัวเลขของน้องๆในงวดนี้ก็จะเป็นเลขฟันเลขดวง
ค่ะ เลขฝัน
แล้วก็เลขวิ่งจาก
เลขวิ่ง
เพื่อนกทมเนาะ
ค่ะ
อืมเอาครบโค้งสุดท้ายมีอีกไหมน้องๆ
โค้งสุดท้ายก็จะมีความฝันล่ะค่ะ เพื่อฝันเพิ่มเติมเนาะค่ะ
เนาะแมนโย
อืม
แต่ว่าเลขวิ่งได้มาแล้วค่ะ
ดอก จ้า
อืม
ขยับไปเลย
อ้าวเตรียมตัวแคปเลย
อ่าพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้ออันนี้ก็น้องๆนี่ก็บ่ธรรมดานะครับ เจ๊น้องเจ๊น้องจนได้เอิ้นว่าเก้แล้วไป อืม
อ่า
ค่ะ
อืม
ถือทุกงวด
ถูกทุกงวดเด้
จ้ะ
น้องมากตัวไหนน้อง น้องๆนะ
มัก
ชอบตัวไหนคะ
มักเลขดวงเจ้าของค่ะ <clears throat> สี่สามค่ะ
จ้ะ
สี่สาม
สี่สามตรงกับพศเกิดด้วยใช่ไหม
ค่ะ แม่นค่ะ
จ้ะ
แต่สำหรับเลขวิ่งนี่ก็จับคู่เอาเด้อค่ะ เพิ่นให้เน้นมาห้าเนาะค่ะงวดนี้
ห้า
จ้ะ
จ้ะ
เข้าทุกงวดน้องๆติดตามเพิ่นมาจากงวดแล้วสำหรับเด็กวิ่งนี่
มีตั้งแต่เพิ่นส่งมาให้นี่เข้าเก้างวดติดแล้วค่ะ
เก้างวดแล้ว
ค่ะ แต่พัดเพิ่นส่งมาให้นี่ค่ะ
ครับ
เก้างวดพอผัดจะงวดแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ เก้างวดติดเลยค่ะ
โอ้ เก้างวดลวดแล้ว
อืมสำหรับผู้มักวิ่งมักแลนอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อนี่เรียนเลขตัวเดียวได้เลยนะครับ
เก้างวดติด
ค่ะ
อ่าวิ่งไปที่ห้ากับศูนย์ตัวเน้นคือห้านะครับสำหรับข้างล่างลงมานี่ก็เป็นเลขอายุของน้องๆสองสามเลขฝันตีให้คือเก้าสี่สามสามตัวเลขดวงสี่สามหนึ่งสี่สองเจ็ดเอ้าไปเข้ากับน้องนิวอีกแล้ว
เน้นห้า ค่ะ
ถูกเลขสิบสี่ล้านนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
นอนน้ำกันเมื่อเจ้านอนน้ำกันได้เลขคล้ายๆครึ่งกันได้นี่
อืม
ค่ะ
ก็มี
นะครับ
นี่
มีผู้หญิงผมยาวตามรักสมรักษาอยู่
อืม แมน
อันนั้นผู้หญิงมาบอกเพิ่น
ตามให้โชค
แต่ว่าอันนี้เป็นเลขดวงค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
ก็เลย
อืม
ได้ตรงกันเนาะ
ค่ะ
ตัวเลขน้องน้องเจ๊น้องจนได้เอิ้นเจ๊จนได้ออกจากงานพี่น้องถูกเลขทุก
ค่ะ
อืม
งวด ถูกเลขดูอะไรล่ะ
ครับ
เอาใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านเนาะตามตัวเลขน้อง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 นิวเนี่ย ดังแล้ว
อืม
ผู้ใดก็ถามหา
ดังในโซเชียลแล้วอืม
ผู้ใดก็ถามหาตามเลข อ่าน้องๆ แล้วก็น้องนิวให้หน่อยให้หน่อยว่าสันเอาพี่น้องตามให้แล้วเด้อตามให้แล้วนะคะ ตัวเลขตามนี้เลขมักเลขชอบน้องๆกับสี่สาม
ค่ะ
ค่ะ เลขวิ่งเด่นไปที่ห้า
เด่นห้าค่ะ
ค่ะห้ากับศูนย์เด่นห้า
เลขดวงเราเนี่ยล่ะมันสิแม่นอยู่เดี๋ยวเลขดวงสำหรับ
อ่ะ
ค่ะ
เลขดวงนี่แม่นมาก
เพราะว่าเข้าไปแล้วเนาะค่ะ
อืมฮอดบ่ได้กลับดึงว่าที่ผ่านมานั่น
แม่นจ้ะ
แม่น
ตัดเพราะว่าออกแล้วเลยตัดออกไปซื้อห้าออกแปดเจ็ดเลยสิบ่เห็นนี่นี่
อีกงวดหนึ่งเป็นว่าน้อง
อืม
ค่ะ อีกงวดหนึ่งค่ะคืองวดนี้
ๆน้องๆจำผิด
อืม
จำผิดค่ะ
อืม
ที่ออกคลิปไปรอบก่อนจำผิดว่าเพิ่นบอกว่าสองเดือน
ครับ
บัดไปรอบใหม่เพิ่นว่าเดือนหนึ่งภายในเดือนหนึ่งค่ะ
จ้ะ ค่ะ
เดือนเดียว
เดือนหน้าก็มาเบิ่งใหม่เพิ่นว่า
อืมเดือนหนึงนี่ออกอ่าสองงวดเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเข้าไปแล้วเจ็ดแปด
จ้ะ
ยังเหลืออีกงวดเดียว
ยังเหลืออีกงวดหนึ่งอยู่ค่ะ
จ้ะตัวเลขที่เหลือก็ตามนี้เนาะน้องๆเนาะ
ค่ะ
อ่าขอบคุณมากๆจ้าน้องๆนะคะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนโชคดีโชคหมานแล้วก็ขอบคุณน้อง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ๆร่ำรวยกันทุกคน
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ทุกท่านจ้า
ค่ะ
ชอบก็จัดขัดข้อผ่านนะคะบอเสียเที่ยวดอกพี่น้อง
อ่ะสำหรับมื้อนี้น้องๆน้องนิวมาเด่นให้อยู่ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
จ้ะ ขออนุญาตสถานที่
สถานที่ วัดแห่งนี้นะครับ ขออนุญาตเด้อให้ลูกให้หลานมีโชคมีหมานในพี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานกันสู้สู้ขู่สู้คนนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขน้องๆนะครับ ที่ช่วยให้เมื่อกี้นี้พี่น้องมักชอบก็เอาตามนะครับ แม่นมากแม่นมากอ่าคันว่าอ่าเดี๋ยวนี้คันว่าเด็กน้อยคันว่าเด็กน้อยเขียวกำลังแหลมดวงกำลังเฮงนะพี่น้องตามได้เลยนะครับ ให้พี่น้องโชคหมานกันสู้ขู่สู้คนนะครับ โชคดีกันร่ำรวยเงินทองกันเด้อครับ เด้อให้พี่น้องโชคดีกันครับขอบคุณและสวัสดีครับ